ของประชาชนภายในบ้าน
สบายดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านตอนนี้อยู่กับรายการวิถีลาวบ้านนาเนาะทุกคน
ได้รับ เป็นบ้าน ประกาศเป็นบ้านวัฒนธรรม และบ้านสามัคคีปรองดองในวันที่หก
เอ่อ นี่แม่นเอ่อบุญกองปึ้งเนาะทุกคนเอ่อบุญประเพณีเมืองท่งมีไส้แขวงสยามบุรีเนาะทุกคน ถือว่าบุญประเพณีบุญกองปึ้งเนาะทุกคนนี่นี่เป็นกองเนาะหามกองมาเนาะทุกคน เป็นเราได้ติดตามชมไปพร้อมๆกันเนาะ
บ้านเนาะ
นี่บ้านดอนพูนเนาะทุกคนใช่ป่ะสาวงามบ้านดอนพูนเนาะอันนี้บ้านนานอกเนาะทุกคนใช่ป่ะสาวงามบ้านนานอกเนาะทุกคน
ก็คือว่าจัดความเป็นระเบียบ
นี่บ้านนามนเนาะทุกคน
เนาะเออแต่ละบ้านละบ้าน
สาวงามบ้านนามนเนาะทุกคน
เนาะเพื่อให้คณะกรรมการของเขาได้
นี่บ้านแค้นเนาะทุกคนถือว่าสาวงามบ้านแค้นท่งมีไส้เนาะทุกคน
ผู้แข่งขันที่หนึ่งเนาะเอากล้องขึ้นทวงเลยก็ได้บ่เป็นหยังเนาะเอาขึ้นทวงก่อนแล้วเก็บรูปเก็บภาพให้มีบรรยากาศเติมเนาะถ้ามีความพร้อมแล้วก็เอาขึ้นเลยการเวลานาทีของเฮากาไกลๆจะมาฮอดมาถึงเนาะอ่ะพร้อมแล้วขอเสียงนะประเพณีแข่งขันกองปึงของเฮากับปีนี้เป็นพิเศษเนาะสำหรับค่ำคืนที่ผ่านพ้นไปพวกเขาก็เป็นของชาวเมืองท่งมีไซโดยเฉพาะการแข่งขันประเพณีกองปึงทุกๆปีบริการอันนี้ก็เป็นเอกลักษณ์ที่เคียงคู่กับฮีตของประเพณีฉะนั้นพวกเขาก็จึงได้เอาใจใส่สืบทอดรักษาฮีตของประเพณีของเขากงานประเพณีนี้การเห็นว่ามีหลายภาคส่วนเนาะเห็นในให้การร่วมไม้ร่วมมือให้การอุปถัมภ์ค้ำชูการแน่นอนเนาะบรรดาทานทุกเวียกงานจะเดินแมนแลนสะดวกก็ต่อเมื่อหลายภาคส่วนให้การร่วมไม้ร่วมมือจะเป็นทางวัตถุอุปกรณ์นำมิตรจิตใจเป็นงบ ເອົາຂໍ້ຄວາມສະຫງົບນຳອ່າທາງຂະບວນການຂອງເຮົາເນາະເອົາເບິ່ງ
ສະນັ້ນມາຮອດນີ້ ມາຮອດเวลานี้ ข้าพเจ้าตางหน้าให้คณะพรรคองค์การปกครองบ้านและพ่อแม่ประชาชนภายในบ้านแดดแม่นมีความพร้อมทุกเงื่อนไข และยืนยันว่าพวกเฮามีความพร้อมแล้วในทุกด้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาฮอดนี้การรายงานความความพร้อมในการเป็น
ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ຢູ່ກັບລາຍການວິຖີລາວບ້ານນາ ຂອບໃຈທ່ານຜູ້ຊົມທີ່ເຄົາລົບທຸກທ່ານທີ່ໄດ້ຊົມຄລິບນີ້ແຕ່ຕົ້ນຈົນຈົບ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຈົບພຽງເທົ່ານີ້ ພົບກັນໃນຄລິບຕໍ່ໄປ. ບາຍບາຍ.